ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเป็นทางการนะครับ นี่ รอบ เดี๋ยวดักกบครับ เจ็ดหลังครับได้ป่ะไม่รู้นะ สี่ห้าหลังก็เอาแล้วครับวันนี้ เนี่ยลูกปลาครับผม หาได้มาเพิ่มนิดหน่อย นี่ครับ ครับผมไปทำการดักเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับผมยามเช้าครับผม โอ้โห เฮ้ยว่าแล้วมาสายครับผมเป็นอย่างนี้เอง โอ้ตรงเงินตัวทองมันเยอะ โอ้โห นี่ครับผมกระเด็นไปนู่นเลยในน้ำเลย โอ้ย เละแล้วมั้ง โอ้โหตรงเงินตัวทองมันเยอะครับผม นี่ไงรอยตีนอยู่เลย โอ้โห นู่นโอ้โหนกจ้องหัวหัวอยู่ โอ้ ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้ว ตัวเงินตัวทองมันเยอะครับผมที่นี่ อืม โอ้ ดักเมื่อเย็นไม่รู้ครับผมว่ามัน ดักยังไม่ทันมืดครับผมเมื่อเย็น ประมาณสี่โมงกว่า ไม่คิดว่ามันจะออกเร็วแค่ตัวเงินตัวทอง มันจะออกยังไม่กลับ หืม โอ้โหดุนนี่กระเด็นมานี่ โอ้ นั่นไง นี่ก็ดึงเลย ผมดักนี่ โอ้โห เอ๊ะ ลูกป่าไปไหน ลูกป่าต้องห้าหกตัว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 สองตัวเหรอ โอ้ตรงนี้ไม่ดีเลย นี่ครับ เละมาเลย ไอ้นี่เยอะ ตรงเงินตัวทอง มาไม่ทันตื่นใจ ดุนหมด ดุนล่นน้ำหมด ใส่ดุนแต่ตอนเย็นเลยเนี่ย อืม เขาเดี๋ยวไปดูอีกสามอันครับผมดักไปห้าอันหนึ่ง ครับผมอันที่สามเหลืออีกสองอัน เหลืออีกบ่อนึง เอ้าน้ำมาไงวะ โอ้น้ำเท่าเดิม มียังไหม โหเงียบเลย แม่กระจัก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 เลย โอ้โห โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยวะ ไปครับผมเดี๋ยวไปดูอีกสองอัน อีกบ่อหนึ่ง น้ำมันไม่มีแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีกบหรือไม่มีนะ แต่บ่อสุดท้ายมันโดดอยู่ตวงเหมือนโดดตวงก็เลยดักไปสองอัน คนละมุม ครับผม ไม่แหละบ่อนี้แหละ เดินมาให้มันโดดตุ่มเกาะแรกอยู่เลย ไอ้ตรงนี้แถวนี้แหละ ก็เลยไปดักตรงนู้นชายนู้นแล้วก็มุมนู้นอัน ขอสักตัวเถอะ นะจ๊ะ นี่แหละครับ เงียบเลย มันกระแตกกระแตกกระแตกเลย มีไหม เอามีครับผม ให้เสียงสัญญาณมาแล้ว เอาสองตัว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ฮะ <laughs> นี่ครับ กบรุ่นครับผม สองตัวเลย <laughs> ได้แล้วแหละไม่ฟาวแล้ววันนี้ เอออย่างนี้ได้กินแล้วจ้า ผมเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่ง หนูหนู นี่ครับผม นี่ครับผม อืม สองตัว เดี๋ยวผมจะเอาขี้ไอ้พวกไส้ปลาอะไรมาดักผมไม่เอา มันตายง่ายไส้ปลาก็ หนึ่งอันนี้ มีไหมโอ้ เงียบเงียบ เงียบเลย เอาดิได้ตัวครับผม โอ้อุ้ยมีครับผมอุ้ยเดี๋ยวดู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 สามตัว ใหญ่ๆ โอ้โห เห็นโดตัวเดียวนะ วันนี้ ก็ โอ้โหสามตัวใหญ่ๆเลยสามตัวใหญ่ๆเลย โอ้โห สี่ตัวผม เดี๋ยวก่อนดูผิด โอ้โห คุ้มเลยทีเดียวครับ หมดบ่อ โอ้โห โอ้ชดเชยสองอันอันแรกที่ไม่ติด โอ้โหเข้าไปได้ไงนี่ โอ้ยบ่อนี้คุ้มเว้ยเห็นโดดตัวเดียวครับผม อันนี้เห็นโดดตัวเล็กๆนี่แหละไม่ใหญ่หรอก โอ้โห ยังเข้าไปได้ไงสี่ตัว เต็มนี่ดีเราไม่แตกครับผม โหนี่ตรงเปี้ยเลย เออ นี่ครับผม โอ้โหดักวันแรก ไอ้ดักวันที่สอง รอบแรกดักให้ยาย รอบนี้ ห้าอันขายครับผม เป็นโลแน่นอน แกะจะกินตัวกะจะกินผัดกะเพราสักตัว ได้โอ้ยสิแอนไอ แอนสุดท้ายใหญ่ครับผม ใหญ่ทุกตัวเลย แล้วเรา จะเอาอะไรใส่วะเนี่ย แบกไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวดูผลงานครับใกล้ๆนะมันมันไม่ค่อยจะเห็น โอ้โหสรุปผลงานของผมมันคือสวยเลยครับวันนี้ สามอันแรกไม่โดนเลย ไปสองอันแรกก็นั่นนะฮะตัวเงินตัวทองเลยครับโอ้โหลงน้ำเลย โอ้โหมันยังไม่ผมนึกว่ามันจะ หาที่หลับที่นอนมาแล้วสี่โมงกว่าจะห้าโมง แล้ว ไม่รู้มันยังเดินอยู่ โอ้โหเดิน ล้อสเละเลย นี่ครับ สองอันได้หกตัวจ้ะ โอ้แต่อันนี้อันแรกเขา แต่เหมือนโดดตัวเท่านี้แหละเนี่ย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  ตัวไม่ใหญ่แต่ไม่คิดว่ามันจะมีตัวใหญ่อย่างนี้อยู่ด้วยสี่ตัวเลยเข้านี้ เข้ามาได้ไง โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่า กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจช่องนะครับผม เดี๋ยวเราจะผมจะหา ทำแบบ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำแล้วครับผมคลิปมาให้พี่ๆน้องดูครับผม ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันครับ